แกะต่อ อีก10ซองนะครับ ของดีไม่ออก พรุ่งนี้29ไอ ราชาแห่งเพลิงกาฬจะออกวางจำหน่ายแล้วนะครับ B2S พอดีผมสั่ง ตอนเขาไลฟ์สดตอนเที่ยงวันนี้ไปได้แล้ว อันหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะ เพราะว่าเขาให้โควต้าเหมือนเดิมนะ151แต่ว่ามันไม่เข้าใจว่าเขียนในนั้นมันเขียนว่าคนละ10กล่องไงก็เลยงง แต่ว่าเอาจริงอาจจะได้แค่หนึ่ง <laughs> หรือเปล่า แต่ว่าผมใช้ไอ้ตัวที่ผูกกับ The One ไปแล้วก็เลยจบไป ตรงนั้นน่าจะอดละ ต้องใช้ The One คนอื่นซื้อนะฮะอีกกล่อง เดี๋ยวจะมาแกะ แต่เดี๋ยว ที่สั่ง ออนไลน์ไปน่าจะเขาจะส่งมาให้ที่บ้านเลย <coughs> เป็น1470รวมส่งด้วย ไม่ต้องเดินทาง แล้วก็ได้ ของแถมด้วยมันจะเป็นถุงผ้า อะไรสักอย่างนะ ไม่ทัน แกะของเราดีกว่า10ซอง มิไรดอนมาไหมมาแล้ววิปเฮ้ยสวยสวย คางเงะโบสึ โรตอม แคปไซจิ อิคาเนซุมิเอ้ยใบนี้ต้องเป็นใบเด็ดแล้วล่ะ ว่าดูกรอบกรอบแปลกเอ้ยใบดาวป่ะ ว้ายแต่ดาวเป็น RR RR ครับ RR ไอช้างเนี่ยดอนแฟน เอาเป็นทำไม มันเป็นรอยล้อเหล็กอะ มันไม่ใช่ดอนแฟนอะ หรือมันชื่อรอยล้อเหล็ก รอยล้อเหล็กคืออะไรฮะมีชื่อ monster ชื่อรอยล้อเหล็กด้วยเหรอ มันพิมพ์ผิดเปล่า แต่ผมเคยได้มาแล้วใบเนี้ย <laughs> จำได้ มันชื่อประหลาด นึกว่าช้าง Cybernetic Twist Triple Laser มันเหมือนช้างเลยแต่มันไม่ใช่ นั่นทะลึ่งชื่อรอยล้อเหล็ก RR ใบแรก เป็นดาว เป็นวิงวิง ดูง่ายๆ ของแท้ของปลอม ของแท้มันเอียง ของปลอมมันจะตรงไอตัวเส้นเนี่ย เส้นที่มันสะท้อนแสง ประมาณนั้นนะแต่ไม่รู้ไม่เคยเจอของปลอมเลยเพราะเราซื้อแต่ของจริง <laughs> นี่ต้องดูลึกไปถึงฟอนต์ดูเอาวิบวับมาอีกใบ จะ R หรือเปล่าเมื่อวานก็ R บาร์แล้วบลอสเตอร์ พามอด โบจิ ตักกะลาปิกนิก ครับอะไร R แน่เลย R ไอยาโดรันมาอีกแล้ว โอ้โห มีซ้ำแต่ R มาไงก็ซ้ำ ยาโดรัน ยาดง ยาโดรันนี่มีหอยกัดก้นแล้ว มีไหม ไม่มา โฮชิกะริสึ โคฟูคิมูชิ พาโม ริคุคุราเกะ แฮปปี้นาส อุ้มแตง แฮปปี้นาส น้องอุ้มแตง มา ได้มา2ใบ เหมือนจะวิบวับ แต่อาหรือเปล่า กาดี้ คาเงโบสึ ทามันทูรา อ้าว ไฮเปอร์บอล การ์ดอา โคโนะยาซารุ ไอลิง ยังไม่มีนะอันนี้ ลิง โคโนะยาซุโย โคโนะโยซารุ ซารุแปลว่าลิง ตามนั้น <coughs> อ้าว มีมาอีกใบครับ จะเป็น RR หรือเปล่า ลักกี้ แมนคี พาโม สลีปเปอร์ อะไรเอ่ย โอ้ ดาว RR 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 ธาตุพลังจิตหรือเปล่า จุปเปตตะ เหมือนจะมีแล้ว จุปเปตตะน่าจะมีแล้ว แล้วก็ไม่มีราคาค่างวดด้วย ไม่ใครเอาไปเล่นในผี <coughs> มาอีก5ซอง ระหว่างรอ โอ้ โอ้ย โคฟูไร โฮโคริซารุ อารุคุจิระ ไอปลาวาน ฟราเจส โอ้ย วิบวับ RR อีกแล้วเหรอ RR ใบที่3เอ้า มิไรดอน EX เอาเว้ย มีคนหาอยู่ใบนี้ มีราคาอยู่แต่คงไม่กี่กระตัง ผมเป็นมิไรดอนแบบ RR 100ถึงมั้งไม่รู้ แต่มีคนหาอยู่ ได้มิไรดอน อยากได้มิไรดอนแบบอลังการอะ <coughs> มิไรดอนระดับ SR SAR มีเหมือนขอบด่างๆไม่รู้ อาจจะวิบวับ เฮลกา สลีป ทามันทูรา เปปเปอร์มาอีกใบละเปปเปอร์เขายังขายได้มีคนรับอยู่ น่าจะไม่กี่ตังค์ SAR แล้ว เอาเป็น AR ครับ AR อะไรฟุบ AR per mod โอ้โห ต้องมีระดับซูเปอร์สักใบวะ AR per mod อุ้งเท้าไฟฟ้า ว้าว มาอีก3ซอง ขอเด็ดๆหน่อย SAR มีไหม เอาที่เป็นพวกเปปเปอร์อะไรอย่างนี้ก็ได้เปเปอร์ ไม่เป็นคนมันต้องมิโมซ่าป่ะ มิโมซ่า SAR หลายตังค์หน่อย ไม่มีฮะ อูเดปโป ฟราเบเบ้ วัคคาเนซุมิ แฮปปี้นาซ้ำอีกแล้ว สลีปเปอร์ พลังจิต <coughs> สายพลังจิต มาของดีอยู่ตรงกลางหรือเปล่า ไม่มีอีกแล้ว คอย โคฟูคิมุชิ โอลาทิฟ ตะก้าปิกนิก มิคารุเกะ มา โอ้12ได้ R ได้ RR มา4ใบ AAR ใบหนึ่ง โอ้อยู่ สุดท้ายเหรอเนี่ยท้ายกอง ต้องมีระดับ SR สักใบสิ เหนียว ซองเหนียวเงี้ย ฝนตกซะแล้ว <coughs> เอาเว้ยมีวิบวับมาอีกใบ กาดี้ แมนคี อารุกุจิระ โฟกัสไม่ได้ มันไปโฟกัสข้างหลังอ่ะ นี่ สตริเจอร์ สตรินเดอร์ อะไรเอ่ย มาดูก่อนเดอาอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่เว้ย อะไรวะ เอา RR อีกใบ RR อะไร โอ้โห จิบะคอย ของดียังไม่ออกนะ ระดับ SAR อยู่หลังสุดเลยอะ แต่ถ้าหยิบ10ตรงนี้ก็จะได้ RR ถึง4ใบ ไม่เลวกันนะสำหรับซองนี้สรุป ได้ AR พามอดนะครับ เพอร์มอด มันโฟกัสไม่ได้ ไปโฟกัสอะไร งง ได้มิไรดอน ได้รอยล้อเหล็กทิบะคอยแล้วก็จุปเปตะ ครับ R 2ใบ ยาโดรันกับโคโนเยลซารุโอเคจบจ้ะ